สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำอีกแล้วนะคะ ที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์เนาะเต็นท์รถมือสองที่มีพี่ๆเลือกมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันกันไปเลยนะคะ วันนี้นะคะน้ำพามาอยู่กับเจ้านี่เลยนะคะ Honda Civic FC นะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ น้องมาพร้อมกระจังหน้าสี piano black แบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งมาด้วยสัญลักษณ์ตา Honda เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าตกแต่งมาด้วย แอล อี ดี นะคะ ล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบเจ็ด นะคะ จะว่า two-tone ก็ได้นะ จะมีดำเข้มดำอ่อนแบบนี้เลยนะคะ กระจกข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจกข้างแบบไฟฟ้าเนาะ ตกแต่งมาด้วยไฟ แอล อี ดี นะคะ เรียบหรูมากๆเลยนะคะ ขอบประตูนะคะ ตกแต่งมาด้วยโครเมียมนะคะพี่ๆ โอ้โห เรียบหรูมีไลฟ์สไตล์มากๆเลย มาดูตรงนี้กันนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็น keyless นะคะ สามารถเปิดอัตโนมัติแบบนี้ได้เลย เพียงเราเอากุญแจไว้ในกระเป๋าแล้วก็เปิดเข้ามาด้านในได้แล้วนะ โครงสร้างด้านในนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ อ่า นี่เลยนะคะพี่ๆ น้ำบอกเลยว่ารถไม่เคยชนหนักแน่นอนนะคะ พี่ๆดูนะ เม็ดอาร์ตยังเรียงสวยแบบนี้เลยนะคะ แต้มจุดแบบนี้ออกจากโรงงานเดิมๆกันไปเลยนะคะ พี่ๆ ไม่ต้องเป็นกังวลใจเลยนะคะ ว่ารถจะเคยชนหนักจะน้ำท่วมมาหรือเปล่านะคะ พี่ๆ เดี๋ยวมาดูทางโครงสร้างด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าเป็นไงบ้างเนาะ อ่า นี่เลยเดี๋ยวน้ำแกะให้ดูนะ นี่นะคะ เม็ดอาร์ตเรียงสวยแบบนี้เลยดูดิแบบเดิมๆออกจากโรงงานจริงๆนะคะ พี่ๆ เดิมๆออกศูนย์เลยก็ว่าได้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวน้ำพามาดูด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟแบบนี้เลยตกแต่งมาด้วยแบบ เสี้ยวพระจันทร์แบบนี้นะคะ พี่ๆ มันเป็นเหมือนอารมณ์แบบเขาเรียกอะไรนะ เป็นไลฟ์สไตล์ของ Honda Civic FC เนาะ เดิมๆของเขาเลยนะคะ ตกแต่งมาด้วยตา อาร์ เอช แบบนี้นะคะ ตัวท็อป มาเปิดดูด้านในกันว่าจะกว้างมากขนาดไหน นี่เลยนะคะ พี่ๆ ด้านในกว้างมากๆนะคะสำหรับใครนะคะ ที่ชอบออกต่างจังหวัดเนาะ แล้วก็ขนของเยอะๆ แบบพาครอบครัวไปเที่ยวแบบบ่อยๆอย่างเงี้ย ยิ่งปีใหม่นี้นะคะ ยิ่งต้องซื้อเลยพี่ๆ เพราะว่าขนของได้เยอะมากๆ ด้านในมีอะไรให้บ้างนะคะ นี่เลยด้านในนะคะ จะมีล้ออะไหล่มาให้แบบนี้แล้วนะคะ ออกจากศูนย์ยังไง ออกจากเราก็ได้เหมือนศูนย์ไปเลยนะคะ พี่ๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวน้ำพาไปดูด้านในกันบ้างนะคะ ว่าจะมีออปชั่นเยอะหรูหราขนาดไหนนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็พาพี่ๆมาอยู่ด้านในของ Honda Civic FC แล้วนะคะ มาดูที่น้ำนั่งก่อนเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังคู่หน้าไฟฟ้านะคะ พี่ๆ เดี๋ยวน้ำเลื่อนให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ เลื่อนไปด้านหน้าได้นะ เราใช้มือแตะเบาๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้เป็น push start นะคะอ่ะเดี๋ยวน้ำสตาร์ทให้ดู โอเคเลยนะคะ พี่ๆ สวยไหมล่ะ น้องมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม cruise control นะคะ เว้นระยะจากคันหน้าได้ด้วย ตรงนี้ก็เตือนออกนอกเลนนะคะ มาดูที่ฝั่งนี้เลยนะคะ สามารถรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ พี่ๆ น้องมาพร้อมหน้าจอแบบนี้ให้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นแอร์นะ แอร์แยกซ้ายขวานะคะ พี่ๆ สามารถปรับระดับได้นะคะ ซ้ายจะเย็นหรือว่าขวาจะร้อนเราสามารถปรับระดับได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะ อันนี้จะเป็นตรงนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะ มาดูกันที่ช่องกลางบ้างมีอะไรนะคะ ตรงนี้วางน้ำได้นะ พี่ๆ สามารถเลื่อนได้นะคะ นี่เลย หรูหรามีไลฟ์สไตล์มากๆนะคะ เบาะหนังด้วยด้านในกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ ด้านนี้นะคะ เพียงพี่ๆแตะแบบนี้พี่ๆก็จะดูมุมอับสายตาได้แล้วนะคะ พี่ๆดู หรูหรามากๆเลย นี่เลยนะคะ โอเค เรียบหรูมีไลฟ์สไตล์โอ้โหน้ำยังชอบเลยนะพี่ๆพลาดไม่ได้เลยนะคะค่ะมาดูตรงนี้กันเลยนะคะ ตรงที่น้ำนั่งเนาะเป็นแบบในส่วนของคนนั่งนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ บอกเลยว่าที่สำคัญเลยตรงนี้นะ จะเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ สีดำทำความสะอาดง่ายมากๆนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเบาะคั่นแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสามารถวางแก้วน้ำได้หรือวางขวดน้ำได้นะคะ ขับแบบแรงๆเร็วๆแซงเงี้ยไม่ต้องกลัวน้ำหกนะคะ พี่ๆนี่เราทำมาให้แล้วนะคะ ครบจบใน Civic คันเดียวเลยนะคะ พี่ๆกว้างมากๆนั่งได้ สามถึงสี่ คนกันไปเลยนะคะ ไปค่ะพี่ๆเดี๋ยวน้ำพาไปดูส่วนที่ขาดหายไปไม่ได้เลยนะคะ คือห้องเครื่องนั่นเองนะคะ ไปกันเลยค่ะค่ะ ตอนนี้เราก็พาพี่ๆมาดูห้องเครื่องกันนะคะของ Honda Civic เอฟ ซี ตัวนี้นะคะ มาดูกันที่ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ถ้ารถไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมนะคะ พี่ๆนะบอกเลยว่าถ้าชนหนักมาเนี่ยรูกลมๆแบบนี้ยังไงเราก็ทำให้แบบมันกลมไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะพี่ๆเข้าใจปะคือรูมันกลมอ่ะเนาะเครื่องหมายมอกนะคะ เราก็ยังมีให้อยู่ออกเดิมๆแบบออกจากศูนย์เลยนะคะ พี่ๆเครื่องแบบนี้เลยนะคะ ใหม่ ๆ กันไปเลยนะคะ พี่ๆค่ะที่สำคัญนะคะน้ำบอกเลยนะคะว่าแรงมากๆนะคะเพราะน้องเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะคะ พี่ไม่ว่าพี่จะแซงซ้ายหรือแซงขวานะสุดยอดมากๆเลยนะคะพี่โปรโมชั่นของเรานะคะ ถ้าพี่ๆอยากได้เนาะต้องรีบแล้วนะคะ เดือน สิบเอ็ด นี้นะคะ ออกรถเพียง สิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะคะ ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันนะคะ เฉพาะคนที่กดไลค์นะคะ กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์น้ำนะคะ เดี๋ยวน้ำให้โปรโมชั่นพิเศษไปเลยค่ะ ถ้าอยากดูคันไหนนะคะ บอกน้ำเลยเดี๋ยวน้ำมารีวิวให้ดูใน อี พี หน้านะคะ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ค่ะ